สวัสดีครับผมนี่คือรายการ VGX-THE-DECK PROFILE นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเป็น ดันเจี้ยนเวิลด์ สายอัศวินนักผจญภัยนะครับ มาดูกันที่ว่ามีอะไรบ้างมาดูกันเถอะ บัดดี้เป็นตัวนี้นะครับ monster แน่นอนว่ามันแปลกๆนะ มาดูใส่เยอะ ไซส์สามอาเจจากชุด เอส ยู บี ศูนย์ สอง อาเจ ตัวไซส์สามเป็นกลายเป็นไซส์หนึ่งเลยนะครับไปนี้ และใบนี้ที่ถูกทิ้งจากมือคามิลล่างสอง เมื่อการนี้ถูก ถ้าการนี้อยู่ใน soul ของ อัศวิน เดี๋ยวนะ ขออนุญาตนะ ไม่ค่อยจำชื่อ การนี้อยู่ในการมีอยู่ใน soul โดยจะไม่ถูกทำเราจะไม่ถูกยกด้วยความสามารถสูง เขาลืมเขียนมันอยู่ด้วยไม่เป็นไร แล้วก็เมื่อการนี้ที่การนี้ถูกทิ้งจากมือ หากสงสัย item อยู่ ชาร์จ gauge heal หนึ่ง จั่วหนึ่งนะครับ เป็นต้องต้องมี item ในสนามเรานะครับ ถ้าเราสวยใน soul เจเจก็ไม่ถูกยกไม่ถูกทำลายนะครับ คีโกเต้สร้างไซส์สองพ่อหนุ่มอ่าวัยสามสิบปีหรือห้าสิบ ก็เทคก็ก็รู้จัก ชุด เอส ยู บี ศูนย์ สาม นะครับ เทคนี้มันจะเอาช่องหลอกเข้าสู่ soul เอาในตัวนี้เข้า soul นะครับ ช่องหลอก นะครับแล้วเคาน์เตอร์และคานี้ความเสียหายจะลดลงหนึ่งและทุกใบจะไม่ถูกยกเลิกนะครับ คือก็มี item ที่มันลดสองกลายเป็นลดสามนะครับ จะยิงหรือจะตีก็ได้แล้วแต่เคาน์เตอร์ทิ้งมือหนึ่งใบ stand item ทุกใบ แต่ละครั้งปะครับ มี soul กับและเพนนะครับ แล้วก็คีโกเต้ Overturn ตัวล่างจาก S เออเข้าไปจาก S S P ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้หากการนี้อยู่ใน soul อัศวินการนี้จำนวน turn นี้การได้ได้ double นะครับไปนี้สำคัญมาก และ ในเชิง Attack Phase หรือ Main Phase หรือ อ่า Final Phase นะแล้วแต่ใน turn เรา Overturn ทิ้งมืออัศวินหนึ่งใบใส่ item จากกองไม่เกินสองใบ โดยไม่ต้องจ่าย cost นะครับ ไป เป็นพวกหาของเป็นพวกใส่ item ได้โดยสอง ตัวสองใบนี้นะครับ เป็นหา item นะครับ ตัว key หลักเลยนะครับ เวลาเล่นผมก็ก็ตีโหดๆเลยนะครับ ก็ buddy ของเราตัวนี้ใส่สี่ ตัวนี้ก็เพิ่มจั่วและบวก key item นะครับ แล้วก็ ยูกะแน่นอนว่า เวลาเล่นเนี่ยโคตรดีไม่ต้องไม่ต้องจ่ายคอร์สลงทับมันได้เลยนะครับ คือเวลามันเทคคือสองตัวนี้เป็นอันเดียวกันนะ หากการนี้อยู่ใน soul เผ่ามังกรเทพหรือ อัศวิน หรือเอ้ยไม่ใช่นักผจญภัย ที่โจมตีฮิวหนึ่งยิงหนึ่งไอตัวนี้ยิงฮิวหนึ่งก็เข้ากับยิงสองกับยิงฮิวสองนะครับไปนี้เรื่อง combo สองใบนี้นะครับอ้อลงทับโดยไม่ต้องจ่ายคอนะครับใบนี้ แล้วก็หมาเจเรมี่ ก็ไปนี้มันก็เทคข้างๆดีมาก คือเวลาเล่นน่ะเข้าสู่สนามจากมือ call monster size หนึ่งจากกองโดยไม่ต้องจ่าย call คีโคเต้มาได้เลยนะครับ สาเหตุที่ call มาเพราะว่าเรามีเวทมนต์ที่สามารถจั่วสามใบได้ไปนี้นะครับ นี่เหตุผลก็ใส่เท่านี้ นี่ไง เหตุผลนี่ก็มันตีแรงขนาดนี้ ไม่ต้องถามนะครับ ต่อไปเวทมนต์มากนั่น อ่า mission mission ใส่อันนี้สี่สี่แน่นอน ใส่สองแบบแน่นอน คือหาง่ายอยู่แล้วสองใบนี้ ก็ก็รู้อยู่ว่าการสองใบนี้มีอยู่แล้วนะครับใส่สองแบบนะครับ ปาร์ตี้ใบนี้สำคัญมากตัวตัวเพิ่มฮิวหาของนะครับ แล้วก็ใบนี้ call จากหลบได้นะครับ จาก เอส ยู บี ศูนย์สี่ นะครับใบตัวนี้ ก็หา mission card ก็ได้ แต่ส่วนมาก call จาก call มาตีเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ เป็นเวทของนิทาน ใส่สามตัวนี้มันบอกว่าถ้ามี monster สองสองใบสนามเรายกเลิกการโจมตีการเลือกในการสนามคู่แข่งใบที่ตี นะครับจนถึง turn นี้คู่แข่งไม่สามารถ stand ได้ คือไม่สามารถ stand ได้ นะครับ คือมี double ห้าม stand นะครับ แล้วก็ไปตัว นี้ใส่สาม ก็เอาที่คาเมลที่ถูกทิ้งไงนะครับไปนี้ใส่ แน่นอนว่าตัวฟาร์ม จะเออหรือบอกจะ เอ็กซ์ ยู บี ศูนย์หนึ่งนะครับ ตัวนี้หายากหน่อยนะครับ มี promo แล้วนะครับ อ่ะที่เป็นของผมบอกเจเนมี่ที่เป็นไซส์ส่วนเมื่อกี้บอกอ่ะ อ่าตัวตัวเข้ากับสามใบ เออ ถ้าไม่มีเจเนมี่ก็ใส่จั่วสองก็พอแล้วนะครับไล่จานนี้ได้ถ้ามีเจเนมี่เหลือแล้วก็จนภัยบนสนามเรา นะครับ แล้วก็จาก เอส ยู บี ศูนย์สาม ไปตัวนี้ก็หยิบจัดหลอบหรือเรื่องหนึ่งใบก็ได้ double นะครับ ต่อไปไปเวทเซต ก็เคาน์เตอร์ ใน turn เราในช่วงใน turn เรา attack phase เท่านั้นนะครับ นำนักผจญภัยจากบนสนามเราหนึ่งใบขึ้นมือและ call มา จับมือโดยโดยจ่ายกับ cost และ call ที่ไม่ใช่แต่ข้าม call ตัวซ้ำนะครับ ต้อง call ทีละตัว call คนละตัวนะครับ แค่เซตใบเดียวด้วยนะครับ จาก เอส ยู บี ศูนย์หนึ่งนะหายากหน่อยไปนี้ ใส่ใส่เท่านี้นะครับ item ดาบทั้งโล่ไม่ต้องถาม เก่งคอสองควรใส่นี่ ทุกได้ใส่สองดูแล้วไม่ใส่สี่เพราะว่ามันมีคีโคเต้ที่มัน overturn ได้แล้วไงอ่า ลองเล่นแล้วโคตรโหดตีโหดมากสองใบนั่น นี่ก็ link attack ไปเลย โล่ก็ได้ double อันนี้ก็ได้ double power เป็นสองหมื่นมีชิ้นมีเคาน์เตอร์แต่แล้วก็มี shield หมื่นนะครับ การโล่นี้บวกหมื่นด้วยนะครับ แล้วก็ตีรอบนะครับ deck นี้ไม่ใส่ไหนไม่ทายเราก็เน้นบุกแล้วนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวก่อนนะครับ แล้วก็ลองเล่นดูว่าลองคิดดูดูลองเล่นไปดูก็โหดดูนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ เจอกัน